สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาพบกับถาม-ตอบ คุณหมอฮีโร่กับโรงพยาบาล Rajthanee และแน่นอนค่ะคุณหมอหนุ่มซึ่งเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อยังคงอยู่กับเรานะคะก็จะให้ความรู้กับเราแล้วก็ตอบข้อสงสัยต่างๆกับเราในวันนี้ค่ะ บางทีเนี่ยเราอยากจะช่วยผู้ป่วยยังมีสติอยู่นะคะแต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนที่ได้พื้นฐานเบื้องต้นเลยเราจะช่วยได้อย่างไรบ้างคะ
ถ้าผู้ป่วยมีสตินะครับแล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้สิ่งที่สำคัญก็คือเราไม่
ค่ะ
ทำใดๆก็ตาม ถ้าเราไม่พร้อมแล้วมีโอกาสก่อให้เกิดอันตรายเพิ่มเติม
อืม
เช่นมี อุปกรณ์หรืออุปกรณ์รถยนต์หรืออุปกรณ์ใดๆก็ตามที่ติดอยู่กับตัวคนไข้ทำให้ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
อันนี้สิ่งที่ดีที่สุดก็คือ อย่าไปทำอะไรให้เกิดบาดเจ็บเพิ่มเติมเพราะบางทีในการช่วยเหลือผู้ป่วยตรงนี้อาจจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วยเหลือจริงๆนะครับ
อืมค่ะ
จะมีบางอย่างที่เราจะพอช่วยได้เช่นอาจจะมีการ
ค่ะ
เช่นสายคาดเบลต์นะฮะเข็มขัดนิรภัยอันนี้เราสามารถตัดออกได้นะครับแต่ถ้าเป็นอุปกรณ์เหล็กแหลมของแข็งของมีคมอันนี้แนะนำว่ารอเจ้าหน้าที่หรือคนที่มีความรู้หรืออุปกรณ์ที่
ค่ะ อ๋อ
พร้อมก่อนที่จะช่วยเหลือน่าจะดีกว่านะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ ในชีวิตคุณหมอมาเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยค่ะในการเป็นแพทย์เนี่ยเราเคยเจอเคสยากๆหรือเคสที่ทำให้เรารู้สึกว่า ท้าทายที่สุดในชีวิตที่ผ่านมาในการเป็นคุณหมอเนี่ยค่ะยังไงบ้าง
อาจต้องเรียนตามตรงว่าความท้าทายจริงๆอยู่ในผู้ป่วยทุกคนใช่ครับเพราะว่า ไม่มีเคสไหนไม่ท้าทายเพราะเราจะต้องดูผู้ป่วยทุกคนเต็มที่ไม่งั้นจะเกิดความผิดพลาดความประมาทนะครับเราก็จะเต็มที่กับผู้ป่วยทุกคน ซึ่งแต่ละคนอาจจะเดินมาแต่อาจจะมีอะไรซ่อนอยู่อย่างเงี้ยครับซึ่ง ทุกอย่างก็จะเราต้องตามระบบ นะครับแล้วก็การดูแลเพื่อให้เป็นทุกมาตรฐานตามวิชาชีพแต่ถามว่าความท้าทาย หรือว่าในกรณีที่เป็นเคสที่ยากอาจจะเป็นเรื่องของผู้ป่วยที่อุบัติเหตุรุนแรงแล้วก็เจ็บป่วยหลายระบบเช่นมีทั้งช่องอกช่องท้อง หรือที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งที่ถือว่าเป็นการท้าทายสำหรับทีมแพทย์แล้วก็บุคลากรมากคืออุบัติเหตุหมู่นะครับบางที ผู้ป่วยอุบัติเหตุมาพร้อมกันหลายๆท่านหลายๆคนนะครับหลายๆเคสอันนี้ต้องขึ้นกับระบบการจัดการ ที่ดีแล้วก็การความพร้อมของทีมแพทย์ ซึ่ง ทางเราก็เห็นความสำคัญนะครับก็เลยมีการฝึกอบรมทั้งการดูแลผู้ป่วย อุบัติเหตุขั้นสูงแล้วก็การดูแลอุบัติเหตุหมู่ซึ่งมีการอบรมทั้งทีมแพทย์และก็ทีมบุคลากรนะครับอันนี้จะช่วยให้ความยากหรือว่าความท้าทายตรงนี้อาจจะลดลงไปครับผม
หากว่าคุณผู้ชมประสบเหตุหรือว่ามีเหตุฉุกเฉินใดๆเกิดขึ้นคุณผู้ชมสามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของโรงพยาบาล Rajthanee นะคะซึ่งเรามีความพร้อมทั้งรถพยาบาลฉุกเฉินนะคะแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านบุคลากรทางการแพทย์ที่ประจำอยู่ศูนย์อุบัติเหตุฉุกเฉินของโรงพยาบาลนั้นพร้อมที่จะให้การดูแลคุณผู้ชมนะคะ สำหรับวันนี้ดิฉันและคุณหมอศุภวิชญ์ พัฒชนะนะคะ แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมกระดูกและข้อโรงพยาบาล Rajthanee ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน ครั้งหน้าเราจะพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวอะไร เกี่ยวกับศูนย์ไหนของโรงพยาบาล คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ